สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่ทุกคนนะครับเป็นประจำทุกๆมื้อนะครับมีนัดกันกับจ่ากวางชาแนลเนาะพี่น้องเนาะกับข้าวมื้อนี้นะครับผมมาฝากพี่น้องนะครับเป็นกุ้งสดนะครับจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับแก้มกันนะครับกับหมากมะระแดง แตงผักกาดขาว แล้วก็แครอทนะครับมีแครอทแล้วก็บักเขือนะครับมื้อนี้นั่งอยู่ใต้ต้นบักขามพี่น้องครับ เนาะนี่แจ่วซีฟู้ด นี่เฮ็ดเองครับพี่น้องครับ ยาวเองพี่น้องยาวเองเรียบร้อยแล้วครับมาพี่น้องมา นี่แต่ต้องดึงหางออกจักนิดนึงเนาะพี่น้องเนาะ ดึงหางออกจักนิดนึง แดดกะ ช่วงสิออกเนี่ยบ่ออกเนี่ยครับ เนาะพี่น้อง รถกับซีแลนบ้าน <laughs> ไปบ้านมาจริงๆแหละครับพี่น้องครับ หัวนี่ต้องออกนะครับเพราะว่าผมบ่ได้เอาช่วงข้างในหัวออกครับ ดึงออกแค่นิดนึง อันนี้ก็เป็นเมนูกับแกล้มคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ครับพี่น้องครับ มีโอกาสได้ประกอบเมนูแน่เนาะพี่น้อง ช่วงสิชัดอันนี้ผมบ่ได้ มันบ่ได้แกะออกครับเดี๋ยวแกะ นะครับอันนี้แบบบ่แกะนะพี่น้อง นั่น เอาเปลือกมันออก จำแบบนี้เนาะพี่น้อง เอา หลายๆเนี่ยดู เขาเอิ้นหยังก่อครับ ซาซิมิบ่ครับ <laughs> จักผมเอิ้นถืกบ่ถืกแล้วครับพี่น้องครับ ก้อยกะแซ่บครับ มาครับพี่น้องครับ ใส่แจ่วสิหลายๆ เนี่ย ผมว่าเอา นี่แช่ลงไปเบิ่งดู สิเป็นแบบใด แช่ลงไปข้างในก่อน <laughs> ก็ยังสิเข้าเครื่องครับ มาบัด แม่นเหรอครับพี่น้อง บัดมืดบ่ครับ บ่หนามืดนะครับ แดดบ่ออกครับ มันหันแดดออก พอตั้งกล้องปั๊บนี่แดดเสียปั๊บเลยพี่น้อง <laughs> ลืมไปว่ามีข้างใน จ้ำคักๆ เอา เดี๋ยวผมเด็ดออกเด้อพี่น้อง นี่ นัวๆ ครับ กรุบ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 อะครับพี่น้อง <laughs> นัวๆ ครับ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับพี่น้องครับ แซ่บครับ แต่ว่าไส้กุ้งเนี่ยต้องเอาตัวใหญ่ๆ เนี่ยจักนิดนึงนะ เขาจังสิแซ่บถึงใจ เด็ดเด็ดเหมือนเดิมครับ เด็ดเด็ดเด็ดหัวดอก ออกนิดนึง มา ผมลืมใช้หลอดเพื่อน เด็ดหัวออกพี่น้องครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ เบิดครับ เรียบร้อยนะครับ เป็นนะครับ กุ้งสดนะครับ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเท่านั้นแหละครับ บ่มีหยังนะครับ แกล้มกับบักมะระแน่นะครับ นี่นะครับ นั่งอยู่ใต้ต้นบักขามนะครับ บ่ได้ไปไกลจากร้านปานใดเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับ ตอนสุดท้ายของคลิปนะครับ คันการรับประทานของจ่ากวางบ่สุภาพจังใดนะครับ จ่ากวางขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ นะครับ พี่น้องครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้จ่ากวางเด้อครับ พี่น้องครับ คลิปนี้พอไว้ส่ำนี้แหละครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับ พี่น้องครับ ขอบพระคุณหลายๆ ครับ